เรื่องย่อละครเรื่องริษยา ริษยาคือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตจมอยู่กับความหลังที่ขมขื่น จิตใจจึงมีแต่ความริษยาอาฆาต จนความริษยานั้นหวนกลับมาทำร้ายตนเองจนถึงแก่ชีวิต หม่อมชุลีนำแสดงโดยชมัยพรจตุรพุทธ มีมารดาเป็นหม่อมเจ้าหญิง บิดาเป็นเจ้าพระยาที่มีน้องสาวชื่อชวนชื่น นำแสดงโดยอังสนาบุรานันท์ ซึ่งมีนิสัยตรงกันข้ามกับหม่อมโดยสิ้นเชิง คุณชวนชื่นเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาและอ่อนโยน หม่อมชุลีมีลูกชายคนเดียวคือหม่อมราชวงศ์หริพันธ์ นำแสดงโดยชนะพลสัตยา ท่านพ่อของคุณชายหริพันธ์สิ้นพระชนไปตั้งแต่คุณชายยังเด็ก ด้วยการผูกพระศอของตนเอง เพราะทนความดุดันและการวางอำนาจของหม่อมไม่ไหว ท่านทรงมีธิดาน้อยอีกหนึ่งคน เกิดจากแววต้นห้องของหม่อมชุลี ต่อมาแววทนความทารุณของหม่อมไม่ได้จึงหนีออกจากวัง ทิ้งให้หม่อมราชวงศ์วันศิกา นำแสดงโดยอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ลูกสาวให้กับหม่อมชุลีเลี้ยงดูมาจนโต วันศิกาเติบโตมาด้วยความกดดันจนมีกิริยาท่าทางเหมือนคนเป็นโรคประสาท ในวังอโยธยายังมีอบสวาทนำแสดงโดยธัญกันธนกิจธนานนท์สตรีสาวใหญ่หลานสาวห่างๆของหม่อมชุลีอีกคนหนึ่ง เป็นสตรีที่ร้ายอยู่ในที แต่ถูกปรุงแต่งให้ดูสงบเสงี่ยม อบสวาทแอบได้เสียกับคุณหริพันธ์ก่อนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนานถึงสิบปี เมื่อคุณชายกลับมาก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับอบสวาทเช่นเดิม หม่อมชุลีรู้เรื่องนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร คุณชวนชื่นนั้นได้หนีตามผู้ชายที่ยากจนคนหนึ่งชื่อนบนำแสดงโดยดิลกทองวัฒนา หม่อมชุลีโกรธจัดตัดขาดว่าไม่รักศักดิ์ศรีความเป็นลูกเจ้าพระยา และแม่เป็นหม่อมเจ้า แต่กลับเป็นว่าคุณชวนชื่นเจริญก้าวหน้า คุณนบผู้สามีทำธุรกิจมั่งคั่งร่ำรวยจนมีบุตรชายคนหนึ่ง และบุตรีหนึ่ง เป็นหนุ่มสาวสมัยใหม่สะสวยงดงามทั้งคู่ ชื่อชนก นำแสดงโดยธันวาสุริยจักร กับชนนี นำแสดงโดยฮาน่าลีวิส ชนกพี่ชายเรียนหนังสือที่อเมริกาเพิ่งกลับมา ส่วนชนนีเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย คุณชายหริพันธ์ซึ่งเพิ่งจบการศึกษากลับจากประเทศอังกฤษ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยที่ชนนีเรียนอยู่ นักเรียนสาวๆ รวมทั้งชนนีซึ่งไม่รู้ว่าหริพันธ์มีความเกี่ยวดองกัน ต่างชื่นชมว่าอาจารย์หล่อ สมาร์ท ขรึม ตามประสาเด็กสาวๆ ซึ่งมักจะนิยมชมชอบในตัวอาจารย์ ครั้งหนึ่งหม่อมชุลีให้อบสวาทไปเชิญท่านหญิงนวลนำแสดงโดยดวงดาวจารุจินดา ผู้เป็นพี่สาวของท่านหญิงนิ่ม มารดาของหม่อมชุลี มางานเลี้ยงต้อนรับหริพันธ์กลับจากต่างประเทศ ท่านหญิงนวลมาชวนชนกและชนนีไปด้วย เมื่อหม่อมชุลีเห็นชนนีก็เกิดแผนการร้ายขึ้นในใจ หม่อมชุลีให้ท่านหญิงนวลไปสู่ขอชนนีให้กับหริพันธ์และท่ามกลางความประหลาดใจของทุกๆคนชนนีก็ตอบรับยอมแต่งงานกับหริพันธ์ไม่มีใครรู้ว่าชนนีนิยมในตัวหริพันธ์เพียงใดแต่นั่นคือการเริ่มต้นของความทุกข์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของชนนีขณะที่เจตนำแสดงโดยภูลพัฒน์อัฏฐปัญญพลเพื่อนของชนกซึ่งแอบหลงรักชนนีอยู่ได้แต่เศร้าใจที่ชนนีแต่งงานแต่แล้วในวันส่งตัวชนนีก็เห็นคุณชายหริพันธ์กับอบสวาทในภาพที่ไม่ต้องบรรยายความใดๆชนนีเสียใจมากผู้ที่ลอบยินดีกับหม่อมชุลีผู้รู้ทุกอย่างหม่อมต้องการให้ลูกสาวของชวนชื่นมีความทุกข์พ่อแม่จะได้ทุกข์ด้วยสะใจหม่อมชุลียิ่งนัก หริพันธ์ต้องไปราชการทางภาคเหนือหม่อมชุลีก็ให้อบสวาทตามไปด้วยนอกจากนี้ยังยุยงให้อบสวาททำทุกอย่างที่จะทำให้ชนนีชอกช้ำใจแต่ชนนีก็ทนเพราะความรักอันบริสุทธิ์ในจิตใจของเด็กสาวผู้อ่อนต่อโลก ต่อมาความใกล้ชิดกันระหว่างหริพันธ์กับชนนีทำให้ทั้งสองได้เสียกันโดยความไม่เต็มใจของหริพันธ์ชนนีแม้จะเศร้าแต่ก็ยินยอมทุกอย่างเพราะได้ชื่อว่าเป็นภรรยา ในวังอโยธยามีเพียงวสิกาที่เห็นใจชนนีทั้งสองเป็นเพื่อนและพูดคุยปรับทุกข์กันอยู่เสมอแม้วันสิกาจะถูกห้ามจากหม่อมชุลีไม่ให้มาใกล้ชิดชนนีก็ตามวันสิกานั้นด้วยความที่ไม่เคยพบบุรุษใดๆมาก่อนในชีวิตจึงมีความผูกพันทางจิตใจกับชนกผู้ซึ่งเห็นวันสิกาเป็นสตรีที่ไม่น่าสนใจไม่สวยไม่น่าพูดจาวันสิการู้ดีว่าชนกไม่สนใจตนแต่ก็ยังมีใจพันผูกอยู่กับชนกไม่เสื่อมคลาย ชนนีถูกทารุณจิตใจต่างๆนานาจนล้มเจ็บหม่อมชุลีสั่งห้ามไม่ให้ใครมาดูแลชนนีโดยเฉพาะคุณชายหริพันธ์วันสิกาทนไม่ได้จึงแอบหนีไปบอกให้ชนกมารับชนนีชนกมาอาละวาดกับหม่อมชุลีและอุ้มชนนีผู้เกือบจะสิ้นสติเพราะพิษไข้ออกไปจากวังอโยธยาหม่อมชุลีประกาศลั่นว่าไอ้อีคนไหนที่ออกไปจากวังแล้วอย่าได้กลับมาอีกเป็นอันขาดและครั้งนี้ชวนชื่นจะต้องได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจและขมขื่นเหมือนที่หม่อมชุลีเคยได้รับชนนีกลับถึงบ้านหมอตรวจพบว่าชนนีแท้งลูก หม่อมชุลีดีใจเมื่อรู้ข่าวหม่อมสั่งห้ามไม่ให้หริพันธ์ไปเยี่ยมชนนีแต่คุณชายแอบไปปรากฏว่าทั้งพ่อและชนกไม่ต้อนรับไม่ให้เข้าบ้านหริพันธ์จึงกลับไปโดยที่ชนนีไม่รู้ว่าสามีมาเยี่ยมจนต่อมาคุณชายเดินทางไปทำงานต่างประเทศจึงไม่มีโอกาสได้พบกับชนนีอีกเลยชนนีเสียใจมากตระหนักดีว่าหริพันธ์ไม่เคยสนใจใยดีตนขณะเดียวกันหริพันธ์ก็เสียใจกับการกระทำของตนเองพร้อมทั้งตั้งใจว่าเมื่อกลับประเทศไทยจะต้องพูดคุยกับอบสวาทให้เข้าใจและควรจะเป็นตัวของตัวเองไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของหม่อมแม่อีกต่อไปวันสิกาผู้น่าสงสารถูกหม่อมชุลีลงโทษอย่างรุนแรงฐานที่หนีไปตามชนกกับชนนีวันสิกาทนไม่ไหวจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่สุดในชีวิตหนีออกมาหาชนนีชนนีชวนให้อยู่ด้วยกันที่บ้านและพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของวันสิกาให้แต่งตัวให้รู้จักเข้าสมาคม ในระยะแรกชนกรังเกียจวันสิกาหาว่าหยิ่งหน้าตาเหมือนผีไม่รู้จักยิ้มแย้มเหมือนครึ่งบ้าครึ่งดีชนกมีคู่รักอยู่แล้วชื่อยอดธิดานำแสดงโดยอามีนาพินิจผู้เป็นหญิงสวยทันสมัยเปรี้ยวสมาคมเก่งทั้งสองควงกันไปไหนต่อไหนตลอดเวลาวันสิกาทนดูด้วยความเจ็บปวดตลอดมาชนกนั้นไม่รู้เลยว่าวันสิกาแอบรักยังคงพูดจาเยาะเย้ยวันสิกาอยู่ทุกครั้งที่มีโอกาส คุณชายหริพันธ์กลับจากต่างประเทศแต่ไม่ยอมเข้าวังอโยธยาไปเช่าโรงแรมอยู่หม่อมชุลีข้างแค้นรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าคุณชายลูกรักคนเดียวกำลังจะไปจากหม่อมเหมือนท่านพ่อของคุณชายหม่อมไม่มีอำนาจเหนือหริพันธ์อีกต่อไปคุณชายใช้เวลาพักใหญ่ตัดสินใจเข้าไปในบ้านของชนนีโดยความช่วยเหลือของชนกหลังจากปรับความเข้าใจกันแล้วคุณชายก็แจ้งว่าจะไปทำงานที่อเมริกาและจะพาวันสิกาไปด้วยหม่อมชุลีแค้นใจนิ่งงันไปเมื่อหริพันธ์มาลาไปต่างประเทศ เมื่อหริพันธ์พ้นห้องไปหม่อมก็กดกริ่งเรียกอบสวาทอบสวาทเข้ามาเห็นหม่อมชุลีกำลังเขียนพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้ตนหลังจากนั้นหม่อมก็สิ้นใจคำพูดสุดท้ายคือไม่ยอมอภัยให้กับทุกๆคนที่หม่อมคิดว่าจะเป็นผู้ผิดทั้งลูกทั้งหลานหม่อมสิ้นใจทั้งที่ความริษยาอาฆาตยังคงอยู่เต็มหัวใจ ชนนีเตรียมตัวไปอเมริกากับหริพันธ์วันสิกาไม่อยากไปเพราะอะไรทุกคนรู้อยู่เต็มอกเว้นแต่ชนกเท่านั้นคืนก่อนที่จะเดินทางชนกพบวันสิกาเขาพูดกับเธอด้วยกริยาท่าทีอย่างเดิมวันสิกาไม่รู้ตัวว่าอะไรทำให้เธอเถียงต่อปากต่อคำกับชนกและในที่สุดเธอก็บอกว่ารักชนกรักมานานชนกตกตะลึงคิดไม่ถึงแต่วันสิกาจากไปก่อนที่ชนกจะพูดอะไรวันเดินทางที่สนามบินชนนีและหริพันธ์ล่ำลาญาติพี่น้องทั้งสองคนเข้าใจกันดีและมีความสุขวันสิกาไม่มีใครเลยด้วยความหมองเศร้าในใจวันสิกาเดินหลีกทุกคนออกมาและพบชนกชนกผู้เฝ้ามองวันสิกาอยู่ตลอดเวลาเขาผู้ใช้เวลาเพียงพริบตาเดียวในขณะนั้นตัดสินใจและบอกความในใจกับวันสิกาก่อนสัญญาว่าจะตามไปหาเธอที่ต่างประเทศติดตามชมละครเรื่องริษยาได้เร็วๆนี้ทางช่องเจ็ดสี